เอาเนาะ
เออ
จับดิจับดิเสื้อสีเขียวน่ะจับดิ รบกวนนิดนึงนะครับต้องขอความร่วมมือนิดนึงนะครับถ้าท่านเล่นแล้วเราได้รางวัลไปแล้วนะครับผมจะไม่จ่ายรางวัลนะครับถ้าท่านจะมาโยนอีกรอบนะครับ
ถ้าเหรียญนั้นเข้าแล้วผมก็ไม่ให้คืนนะครับ
นะครับมาเรามาร่วมสนุกกันนะครับ เอาเหรียญตัวเองให้จะไปยืมเลยนะครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวพนักงานจะตรวจสอบเหรียญก่อนนิดนึงครับว่าเหรียญอะไรนะครับ
ขอบคุณ
เหรียญอะไรครับเหรียญห้า
ได้นะครับ
เสื้อลายสก๊อต
เดี๋ยว
เสื้อลายสก๊อต อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่ง
อุตสาห
ได้ไปเลยนะครับผม คนละสองครั้งนะครับ คนละสองครั้ง บอกเลยนะครับว่าเหรียญนะครับ เหรียญของเราไม่มีคืนนะจะหมดทันทีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้
นี่ ถ้าเข้าตัวแรกแล้วได้เลยครับไม่ต้องโยนซ้ำนะครับผม
แต่โยนสองเดียว
โยนให้เข้าครับผมเสื้อมีจำนวน
เออ
แจกนะครับ เหรียญห้าได้เสื้อ นะครับผม เอาให้เข้าครับนี่ แหละจุดประสงค์ของเรานะอย่าได้เร็วๆนะครับถ้าเดินแจกก็จะง่ายไป นะครับ เอา ซื้อรถเองนะ เมื่อวานสุรินทร์เมื่อวานที่ขอดีนะ
โยนเหรียญโยนเหรียญ
เหรียญจังหวัด
เหรียญบาทเสื้อยืดเหรียญห้าลายสก๊อตเหรียญ10เสื้อ
ของเจ๋งเยอะ
เอามากันนะมากันนะ
เอาให้เข้าเอาให้เข้า
เสียรวยครับเสียรวย
เอาให้เข้านี่
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
หูได้เป็นบ่ครับ
พอแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ได้ยัง
รู้สึกว่าแถวของเรานี่ยาวถึงหน้าถนนสี่เลนนะครับตอนนี้นะครับ
ใจเย็นแม่ใจเย็น
ครับ นี่ครับ
กรุณาอย่าเหยียบป้ายนะครับอย่าเหยียบป้ายเนาะนะครับ
มาไก่เนาะ กรรมการเนาะ
นี่
เอาไป20โดนก็ได้พ่อเดี๋ยวผมเอาให้ของตัวได้เสีย
อย่าลืมนะครับภายในเต็นท์ของเราติดกล้องวงจรปิดนะครับท่านใดที่ได้แล้วเราวนมา
จ้าแลกกับน้องเลยแม่
โยนเหรียญ10ได้เสื้อยีนโยนเหรียญ5ได้เสื้อลาย
โยนเลยครับ
แมนเฮ้ยครับเล็กแมน
นะครับ
ครับจะเหยียบป้ายกับพ่อครับจะเหยียบป้ายนะครับ
เหยียบป้าย หนึ่งเหรียญโยนได้สองครั้งนะเต็มตีเลยนะ
จ้า
จับดิจับดิ
อีกทีนึงอีกทีนึง
นะครับให้อีกครั้งหนึ่ง
ได้แล้วพอแล้วแม่
โอเคครับผม
เบิร์ดเราบ่เหรียญน่ะ
มันก็มี กับพี่ไป20เหมือนกัน
เหรียญบาท
เหรียญบาทนะครับ
เอาอีกทีนึงอีกทีนึง
เอาให้เข้าเอาให้เข้านะครับ
เอ้ย
เอาไม่ได้นะได้ปากกาได้สมุดไปอ่ะ
อุ้ย ดีครับ กรรมการ
ซื้อยีนเลยนะ
สวัสดีครับ
แถวมันยาวไปนะครับร้อนก็ขยับเข้ามาร่มๆนะครับขยับเข้ามาได้
นะฮะ ได้แล้วครับได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้ว โอ้ยนะครับวนใหม่ได้ครับนะครับวนใหม่ได้นะฮะ นะครับ นี่ถ้าผมเอาออกอีกไปผมเดินแจกฟรีเลยนะ อย่าไปดันอย่าไปดันอย่าไปดัน นะครับเป็นนิดนึงนะครับผม
เอ้ยไม่ใช่ง่ายนะ ถามว่าใกล้ก็ได้อ่ะ
เหรียญอะไรครับ เหรียญห้าเอาเสื้อลายไปเลยนะครับเสื้อลายก็มีจำนวนจำกัดนะครับ คุณแม่ผมจับเปล่านะฮะอย่าไปเหยียบป้ายนะครับ
โอเคครับ
นะครับบอกกติกานิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงบอกกติกาอีกรอบนึง
บอกกติกานิดนึงนะครับทำความเข้าใจนี่ครับหนึ่งท่านนะครับโยนได้สองครั้งนะครับ เหรียญ10นะครับได้เสื้อยีนนะครับ เหรียญ5ได้เสื้อลายนะครับเสื้อลายหมดเราจะแจกเสื้อยืดนะครับผม เอาให้ได้ครับหนึ่งท่านได้สองครั้งครับถ้าเดี๋ยวฟังก่อนถ้าท่านเข้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งแล้วนะครับถือว่าเหรียญนั้นเหรียญที่สองไม่ต้องดูนะครับเพราะว่าท่านได้เสื้อแล้ว นะครับ หรือถ้าไม่ได้ให้วนมาใหม่
ต่อแถวใหม่
ถ้าใครที่ได้ไปแล้วแล้ววนมาอีกเรามีชีพฝังไว้ในเสื้อนะครับ
เอาละเราวันให้ได้โยนแค่นี้ให้เราโยนนะ
อย่างน้อยถ้าท่านไม่ได้ท่านได้สมุดผมไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมโอเคลุยครับคุณแม่นะฮะเหรียญเลยครับเหรียญแล้วเหรียญแล้ว
โอ้
เอาทีเดียวเอาทีละเหรียญเอาทีละเหรียญ
เอาให้เข้า โอเคฮะขอบคุณครับผมนะครับขอบคุณสำหรับสนับสนุนนะครับ
มีรางวัลให้กับพี่น้องนะครับมีรางวัลให้กับพี่น้องกลับไปบ้าน
สำหรับไร่อ้อยในแต่ละช่วง นะครับผมเสร็จแล้วจากการลงทะเบียนของทางสมาคมนะครับก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางบูธของบริษัทคชานะครับท่านใดนะครับลงชื่อหรือว่าลงทะเบียนจากบริษัทข้างเคียงนะครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับประมาณแจก
เราจะมีพนักงานนะครับเช็คเหรียญนะครับ เอาให้เข้าเอาให้เข้า เอาสมุดไปก่อนนะครับ นะครับ
เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง
โอ้เรา